เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ ก็ได้ประชุมติดตามความก้าวหน้าของการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับโดยการจัดงานก็จะมีขึ้นที่สนามฟุตบอลช้างอารีนาครับ ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมที่จัดเตรียมในงานก็จะประกอบด้วยการแสดงวงดนตรีออเคสตรา การประกวดวาดภาพ การรับบริจาคโลหิต การออกโรงทาน การจัดทำเหรียญที่ระลึกจำนวน สามหมื่น เหรียญครับ และการแสดงสีเสียงรวมถึงการแสดงทางวัฒนธรรมต่างๆด้วยครับ โดยนายอนุทินนะครับก็ได้กล่าวต่ออีกว่าจังหวัดบุรีรัมย์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับก็ได้เตรียมความพร้อมในทุกด้าน โดยมีการเตรียมสถานที่รองรับประชาชนได้มากกว่า สองหมื่นสี่พัน คนครับ โดยคาดว่าจะมีประชาชนจากจังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดใกล้เคียงครับเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากครับ